สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Mutant Year Zero Road to Eden กับผมเบียร์ช่อง Absolute คลิปนี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว ก็ยังไม่รู้ลืม <laughs> น่าจะเป็น ยี่สิบ แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาลองดู skill ซิ ว่าอะไรอัพได้มากหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานมาก เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานนิดหน่อย ยุ่งนั่นนี่ แต่เมื่อเรามีเวลาแล้ว เราก็กลับมาเล่นให้เพื่อนๆรับชมกันดีกว่า ระเบิด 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 อันไหนดี อี เอ็ม พี อะไรกัน น่าจะหุ่นยนต์เยอะแผนที่นี้
Poor fools,
คน โง่
trapped in their own city.
ที่น่าสงสาร มีแต่คนซากศพคนตายอ่ะ ที่นี่เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ปึ๊บ เก็บไป เก็บของ เก็บของ ตรงนี้เข้าไม่ได้ โอเค สิ้นสุดทางแบบ เอ เซดูร้านขายแว่น เอ๊ะ ไอตัวข้างหน้านี้ ขยับได้ปะวะ ขยับได้ด้วยวะ โอ้ สครับเยอะ ดีดีดี เราต้องไปตรงไหนก่อนดีวะเนี่ย โดนอย่างเยอะเพื่อนๆ อ๋อ ติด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  โอ้ เยอะมากหุ่นยนต์ เอ๊ะ ไปทางไหนต่อดีวะ เอาไงดีวะเพื่อนๆทุกคน ไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน มีเอไมเซอร์ไมเนอร์อะไรด้วย สามร้อย เอ ค่ามันยังไงดีนี้ตัวเนี้ย มีโน้ต โน้ตไม่อ่าน เพื่อนๆ stop pause อ่านเอานะ
Another one of these machines, like the one we saw by Hammond's cabin.
เครื่องจักรเครื่องหนึ่ง เหมือนอะไรสักอย่าง มีอะไรให้เรา ใช้สอยได้บ้างทีนี้ เมดคิดก็เหลือน้อย เอ๊ตัวใกล้ๆแถวนี้มันไม่มีใช่ไหม
No way we're getting around this sinkhole.
ทดสอบ อะไร
Let's find a way around.
ไอ้ตัวนี้มันจะไม่ลงมาใช่ไหม มั่นใจนะ ไม่ลงมาแน่นะเพื่อน นายไม่ลงมาแน่นะ เราจะได้ขึ้นไป ชึบ แม็กนัทขึ้นมาเลยเพื่อน เอียดเอียด เซลมาเซลมาทางนี้เลยครับ เซลมายิงไกลโดนอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะ ขึ้นมานี่ก่อนแล้วกัน ตัวไหนนะที่มันมี มีปืนมีปืนที่มันสกัดหุ่นยนต์ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนานจัดนี่ไง อี เอ็ม พี มีอีกไนท์อันนี้เซลมามี อี เอ็ม พี บอมินบอมิน มี อี เอ็ม พี ปืนนี้ ส่วนแม็กนัทมี อี เอ็ม พี ปืนนี้โอเค เริ่มจากเซลมาแล้วกัน ไม่ติดว่ะ บอมินล่ะ บอมิน เออติด ติดสถานะ ต้องให้มันได้อย่างนี้สิวะ ปล่อยออกมาก่อนแม็กนัท อันตรายชิบหาย ยิงมัน อืม แล้วก็บอมิน เอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละมันจะได้เพิ่มช่วยช็อต อืมติดเยอะติดเยอะ ตัวแรกสู้ได้อยู่ ง่ายๆอยู่ อืม มันไม่รู้มันไม่มีใครรู้ เอ่อเซลมาลงมาก่อน <coughs> เอาชัวร์เอาชัวร์ make sure ไปได้ หุ่นยนต์แม่งระเบิดและอันตราย ไปไปตรงนี้ บอมิน หุ่นยนต์แม่งระเบิดและอันตรายจริง มานี่ แม็กนัท เซลมานั่นแหละปืนเก็บเสียง ปืนนี้ก็ได้วะ <laughs> ปึ๊บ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  ระเบิดซะ อันตรายอันตรายไม่ได้หุ่นยนต์แม่งอันตรายจริง ดีนะตรงนี้ขึ้นได้อยู่
Hey, follow me.
ไปเพื่อนตามฉันมา เราเหลืออีกตัวหนึ่งที่ต้องจัดการ เปิดฉากยิงตรงนี้แล้วกันอุ้ย จึ๊บ อืม ตรงนี้ตรงนี้ แปะแปะแปะเออ มันได้ยินเหรอ มันได้ยินเหรอ มึงขยับทำไมวะเพื่อน เฉย อย่าได้ยินนะ พอลองนะ เอ้า เย้ยมันได้ยินว่ะ มีพี่ใหญ่ได้ยิน โอ้ พี่ใหญ่เล็งปืนมาแล้ว โอ้ โอ้ ตรงไหนดีตรงไหนดีบอมิน บอมินมานี่มา เดี๋ยวบอมินไว้ยิงตัวใหญ่ มันเล็งเฉยๆแต่มันไม่ได้ชาร์จนะ เซลมามานี่ ระยะปืนไกลยังวะ อืมเร็วมาก ตรงนี้มีมุมยิงเฉย สักพักไม่มีเฮียเลยนะ <laughs> อ่ะเซลมาจัดไป อืม อยู่ๆตัวใหญ่ก็ได้ยินด้วย เอากับเขาดิ อยู่ๆตัวใหญ่ก็ได้ยิน เย้ยสู้ยากแล้วเนี่ยถ้าตัวอื่นไม่ได้ยินมันก็ยังดี มา แอะโอ้โหแจ่มแมวบอมิน สุดยอดมากเพื่อน เอ้ยไม่มีใครได้ยินเว้ย สุดยอดมากเพื่อนบอมิน อยากยิงร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือเกิน ไม่มีเลยใช่ไหมที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ อ๋อโอเคตรงนี้แล้วกัน เซลมาทวายช็อตเลยครับ ปึ้ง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  เอาให้มันจบในทีเดียว อืมโดนทีเดียว เอาว่าเรายังมีโอกาสอยู่ อืม ขอมีนอีกทีนึง ต้องโดนนะเพื่อน โอ้โหเลือดอีกขีดเดียว ไม่โดนไม่เป็นไร ศัตรูมันไม่รู้ ฝ่ายศัตรูมันไม่รู้ เราต้องใช้แง่คิดนี้ช่วย ไอ้เชี่ยไม่โดน แบ็กนัทได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะโดนเถอะไอ้เหี้ย ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ยังไงวะแม็กนัทนะ โดนเถอะเพื่อน เออ อืมอยู่สกไกล ดีโคตรรอด
Hey guys,
โอ้โห มาสวยมาสวย รอบนี้มาสวย เจอหุ่นยนต์หลายตัวมันยังไม่ค่อยรู้กันเลยมาสวยอยู่มาสวยอยู่ ใช้ได้ใช้ได้รอบนี้ใช้ได้ ไม่ได้เล่นนานนะนี่อ่ะขนาดไม่ได้เล่นนาน เย้ยลุ้นที่หมายเลยเพื่อนลุ้นว่าศัตรูตัวอื่นมันจะได้ยิน มีโน้ตเยอะมากเลยที่เนี่ยลองเอาโน้ตไป stop pause และอ่านดูนะ น่าจะมีอะไรเด็ดๆเพราะเจอเยอะ
Someone fried this drone.
มากเลย
I want to find out who.
หุ่นยนต์ หุ่นยนต์อีกประมาณสามตัว สามตัวสี่ตัว
This is an old quarantine outpost. Back when they thought they could control the spread of the Red Plague. Before they built the wall.
โอ้ โอ้
You think our world's garbage? Their world was a nightmare.
เอ
Eden's starting to look real good right now.
จะเริ่ม ยิงจากตรงไหนดีแล้วนี่
Let's keep moving.
ข้างบนน่าจะได้นะ แต่ข้างล่างมีอะไรให้เก็บไหม ไม่มี ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยเหรอโอ้โอ้ อุ้ย อุ้ย ขึ้นได้ดีต้องขึ้นได้ตรงเนี้ย เอ้า ไม่ได้เหรอนิดเดียวเอง หุ่นยนต์แม่งมาระเบิดตรงเนี้ย วายทำไงล่ะทีนี้ อึ๊บโดด โอ้กันเลย โดดให้เรานิดนึงก็ไม่ได้ นี่ของข้างบนก็เก็บไม่ได้เลยดิ เวรกรรมเอ้ยรวยละ ข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้นะระเบิด อี เอ็ม พี มั้งนะ ขออีกทีนึงแล้วกัน ฮึบ ฮึบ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  กระโดดกระโดด โอ้ยไม่ไปละ ใส่ต้องได้บุกข้างล่าง เออ มันไม่แยกกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมพวกนี้ ถ้าไม่แยกกัน เดินมาเดินมาถ้าไม่แยกกันก็เดินมา จะได้มัดรวม เออช็อตสามแม่งเลย นั่นแหละมัดรวมไปเลย เซลมาเซลมา ได้แค่สองตัว สองตัวก็ได้ อืดอืม เอาสิครับเอาสิครับ เอ้า ระยะไม่ถึงเหรอ หรือไม่มีมุม เอาใหม่เอาตัวนี้แล้วกัน ปึ้งปึ้งปึ้ง ศัตรูพบตัวคุณแล้วใช่ฉันรู้อยู่แล้วแหละ อืมแม็กนัทโอ้ เอ้ากดผิด โอ้โหเพื่อนเอ้ยกดผิดอีก ดูดิทุกคนต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ชอบกดผิดไม่รู้เป็นเลย ไก่ยานเหล็กไปตอนนี้ ไก่ยานเหล็กไป บอมินไก่ยาเหล็ก อืม
Don't it?
เห็นอยู่แล้วนี่ นี่ไงดูดซับไก่ยาเหล็ก บอมินไก่ยาเหล็กไป โอ้ยอยู่ใกล้กันพอดีเลยว่ะ อย่ายิงแม็กนัท โอเค thank you อย่ายิงแม็กนัทนะไม่เอานะ ไม่เอานะเพื่อน อุ้ย ทำไมไซเมอร์มันดูโหดจังวะ อืม น่าจะเชนได้นะ สามตัวเนี่ย เออ ว่าอยู่มันน่าจะเชนได้นะ อ่า มองไม่เห็นว่า นี่ไง มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันโอเค เป็นการทดลองเฮ้ย อุ้ย โอ้โหมันโอเวอร์วอตไว้เหรอวะ พลาดเองเลย ช่างมันแค่แค่เลือดห้า จะจะจบสวยๆอยู่แล้วเพื่อน เราจะจบสวยๆอยู่แล้ว แม่งเอ้ยเดี๋ยว มาตรงนี้ เกือบจะจบสวยอยู่แล้วเชีย ปึ้มปึ้มปึ้ม ระเบิดไปสิครับ ส่วนเซลมาเธอมี อี เอ็ม พี อยู่นี่ จัดไปสิครับ โป๊ะโอ้โหสบาย เดี๋ยวอย่างเดียวไม่ อี เอ็ม พี ก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอมมินไปหากินข้างหน้าเอา ยิงตัวแล้วที่ยิงได้ก่อน ตัวนี้ ค่อยๆขยับไป
Today, Dick White.
มานี่ เอ๊ มันสองตัวนี่หว่าสองตัวก็ช็อตได้
Not gonna warn you again.
โอเค ไอ้พวกนี้ช็อตอีกนาน ประมาณสักสอง turn ตัวนี้ก่อนเอาไอ้นี่ก่อน โอเคติดช็อตอีกเรียบร้อย win win หมดละ ถ้าพี่จะติดช็อตเยอะขนาดนี้นะ ตัวเซลมามานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมร้อยตัวเนี้ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ไกลเกินไป ไม่ตาย เอ้ยตายวะ ติดขี้ติดขี้ติดขี้ตายอยู่ แล้วก็แม็กนัทมันจะมี skill ไฟฟ้า chain อีกทีนึง chain มันไปเพื่อน ปึ้ม รุนแรง ออมินมานี่ เอามันสิ แปะแปะแปะ เสียดายเนี่ยบอมิน เล่นพลาดเล่นพลาดไม่เป็นไร ได้อยู่ แล้วก็เหลือเซลมาอีกตัวหนึ่ง ปิดฉากเลยเพื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ยังไงก็โดน อู้ เกือบสวยหมดแล้วเจอหุ่นเยอะเกือบสวยหมดละ ไม่สวยอย่างเดียว มีตัวโอเวอร์วอตอยู่ เฮ้ย เฮ้ยปืนนี้ต้องให้บอมมินแล้วล่ะมั้ง
I have a recurring dream. In this dream,
ต้องให้บอมมินแล้วล่ะมั้ง
I go to a place bathed in white light.
ไปไปไปเก็บของเก็บของ
Hmm. Funny you say that.
น่าจะต้องให้บอมบินแล้วแหละแล้วถ้าสมมุติ
I had the same dream once,
เจอพวก เจอ พวกไหนวะ
I think.
ที่มันเป็นหุ่นยนต์เงี้ย
Bright place, humming with machine.
เรา เราค่อยไปเปลี่ยนเปลี่ยนอุปกรณ์ปืนใหม่แล้วเราค่อยมา
In that dream, few minutes, I felt safe.
เฮ้ย
You're not the only one.
มีแค่นี้เองเหรอที่นี่อ่ะ
It's a dream that mutants dream.
เหมือนจะเยอะนะแต่ก็ น้อย
Maybe it's our memories screaming for attention.
อุ้ยอัปเกรดปืนตั้งร้อยสิบหก ชิ้น
Needs to go home.
เพิ่งเห็น
To our true home.
เสียดายตรง
The Elder don't want us talking about these things.
นั้นน่ะมันขึ้นไม่ได้อะ เอล เดอร์ไม่ต้องการให้เรารู้เรื่องพวกนี้
The Ark is home. End of story.
ดีอาร์ คือบ้านจบเรื่อง โอเคจบเรื่อง นี่เสียดายขึ้นตรงนู้นไม่ได้อะ หุ่นยนต์มันระเบิดบันไดไปหมดแล้ว ช่างมันแล้วกัน ดู skill ก่อนนะอุ้ยใส่ของด้วย ระเบิดไม่ใช่ระเบิดระเบิดไม่มีแล้ว แล้วก็ skill นี่ไง บอมมินได้แล้ว สองตัวนี้ยังอีกนิดนึง ไปเพื่อนไปเพื่อน ได้ปืน ปืนยิงลูกระเบิดมาด้วย น่าจะไปอีกด่านต่อไปแล้วเราน่าจะใกล้ถึงอีเดนกันแล้วเพื่อนๆผ่านสะพานนี้ไปเป็นทางลัดนะถ้าจำไม่ผิดจากคลิปที่แล้วมันคือทางลัดที่ใกล้ที่สุดที่จะไปอีเดนได้ <coughs> ก็ไม่ใกล้นะอีกตั้งสองสามด่าน เออ เข้าถึงอีเดน ภารกิจเรา ที่ไหนวะเนี่ย ทำไมเมื่อกี้สะพานยังใหญ่อยู่เลย เมืองต้องห้าม นี่ก็จะมี
Welcome to the Forbidden City.
ซอมบี้โผล่มา
Be careful.
ยินดีต้อนรับสู่เมืองต้องห้ามโปรดระวังไว้ด้วย มีกำมันรังสียุเหมือนจะมีซอมบี้ออกมาเลย คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆไม่รู้ว่าไวไปไหม แต่ก็บวกบวกเยอะอยู่นะบวกมันอยู่นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ถ้าอยากดูเกมไหนขออย่างเดียวแนะนำมาเลยอยากดูเกมไหนเดี๋ยวผมจะลองหามาเล่นให้เพื่อนๆชมกัน แล้วไว้เจอกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.